The Money Coach นะคะนำโดยโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ร่วมกับ Sea ประเทศไทย ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มชั้นนำซึ่งได้แก่ Garena นะคะ Shopee และ Monee เปิดตัวหลักสูตรการเงิน Money for Teen เรื่องเงินเรียนรู้ได้ตั้งแต่วัยรุ่น หลักสูตรออนไลน์สำหรับเยาวชนนะคะตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นไป ซึ่งเปิดให้เรียนได้ฟรีนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยมุ่งปลูกฝังทักษะความรู้พื้นฐานนะคะทางด้านการเงินแก่เยาวชนไทย ส่งเสริมให้เรื่องการวางแผนการเงินนะคะเป็นทักษะชีวิตที่เข้าถึงได้ในทุกครอบครัวครูและนักเรียนทั่วประเทศ โดยออกแบบเนื้อหาให้เข้าใจง่าย เหมาะกับวัยรุ่นยุคใหม่ พร้อมวางแผนบูรณาการหลักสูตรสู่ระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับหลักสูตรออนไลน์ Money for Teen นะคะเรื่องเงินเรียนรู้ได้ตั้งแต่วัยรุ่น ได้รับการริเริ่มและออกแบบโดยคุณจักรพงศ์หรือว่าโค้ชหนุ่ม The Money Coach โดยมี Sea ประเทศไทยร่วมเป็นพันธมิตร สนับสนุนด้านการกระจายการเข้าถึง และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีเนื้อหาครอบคลุม 8 หัวข้อ ซึ่งได้แก่การปรับมุมคิดเรื่องเงิน การใช้จ่ายอย่างมีสติ การวางแผนงบประมาณส่วนตัว การหารายได้ด้วยตนเอง การเก็บออมอย่างฉลาด การเริ่มต้นลงทุนง่ายๆตั้งแต่วัยเรียน การรู้เท่าทันภัยทางการเงิน และการตั้งเป้าหมายชีวิตพิชิตเป้าหมายเงิน โดยภายในงานเปิดตัวหลักสูตรนะคะยังได้จัดให้มีการเสวนาในหัวข้อ การเงินสอนลูกได้ไม่ต้องรอ เปิดเวทีแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะจากผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายภาคส่วน ถึงแนวทางการส่งเสริมความรู้นะคะทางการเงินในครอบครัว และการขยายหลักสูตรเข้าสู่สถานศึกษาทั่วประเทศ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครเรียนหลักสูตรดังกล่าวได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ที่เว็บไซต์นะคะ moneycoach.co.th และที่เว็บไซต์นะคะ seaacademy.co ได้เลยนะคะ